อยากรู้ไหมคะว่าทำไมผู้คนส่วนใหญ่ถึงไม่ตั้งเป้าหมาย ในหนังสือที่ชื่อว่า Brian Tracy on Goal เขาบอกสาเหตุไว้ 4 ข้อ ข้อแรกก็คือ พวกเขาคิดว่าเป้าหมายไม่สำคัญ ไม่ได้ให้ความ สำคัญกับมัน ไม่ได้ตระหนักว่ามันมีความสำคัญ บางครั้งเราอาจจะอยู่ในครอบครัวที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ มันก็เลยทำให้ชีวิตเราเนี่ยไม่ได้คิดว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ข้อที่2ก็คือพวกเขาไม่รู้วิธีการที่จะตั้งเป้าหมาย สิ่งที่ทำให้ผู้คนไม่ตั้งเป้าหมายก็คือเขาไม่รู้วิธีที่จะตั้งเป้าหมาย สิ่งที่แย่ก็คือ หลายคนคิดว่าตัวเองมีเป้าหมายแล้ว แต่จริงๆมันอาจจะเป็นแค่ความปรารถนาหรือความเพ้อฝัน คือเป้าหมายมันจะต่างจากความฝันก็ตรงที่ว่าเป้าหมายเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ชัดเจน เป็นลายลักษณ์อักษรและเฉพาะเจาะจง ทั้งยังเป็นสิ่งที่สามารถอธิบายให้คนอื่นฟังได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ข้อที่3ก็คือพวกเขากลัวความล้มเหลว สาเหตุข้อที่3ที่ทำให้ผู้คนไม่ตั้งเป้าหมายก็คือพวกเขากลัวความล้มเหลว ความล้มเหลวมักจะนำไปสู่ความเจ็บปวดอยู่เสมอบ่อยครั้งยังทำให้ สถานะทางการเงินย่ำแย่ลงไปอีกด้วย ทุกคนก็เลยล้วนที่จะกลัวความล้มเหลวก็เลยไม่ตั้งเป้าหมายกัน ข้อที่4ก็คือพวกเขากลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับ สาเหตุข้อที่4ที่ทำให้ผู้คนไม่ตั้งเป้าหมายคือพวกเขากลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับ คนกลุ่มนี้กลัวว่าหากตั้งเป้าหมายแล้วทำไม่สำเร็จ ก็จะถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์หรือเยาะเย้ย นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่คุณควรเก็บเป้าหมายเอาไว้เป็นความลับในช่วง แรกๆ อย่าให้คนอื่นรู้เป้าหมายของคุณล่วงหน้า เมื่อไม่รู้อะไรเลย พวกเขาก็จะไม่สามารถมาทำร้ายเราได้ ปล่อยให้พวกเขาเห็นความสำเร็จของเราด้วยตาตัวเองจะดีกว่า เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆที่เรามีความฝัน แล้วเราเขียนมันออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร เขียนมันออกมาเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็ไม่ต้องไปป่าวประกาศบอกใครหรอกค่ะ แล้วก็เก็บเอาไว้ในใจดีกว่า เอาไว้ไม่ต้องบอกใคร แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยมันก็จะ ออกดอกออกผลเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาเองค่ะ